เมื่อกลุ่มเด็กกำพร้าที่จะต้องหาเงิน เพื่อที่พวกเขาจะได้มีบ้านอยู่ มันจึงเป็นเหตุทำให้พวกเขาต้องเข้าร่วมการแข่งขันตกปลา เรื่องราวจะเป็นยังไง ไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ลองดูสปอยเรื่อง Blue Miracle ปฏิหารสีน้ำเงิน หนังเริ่มต้นที่ผู้ชายคนนี้ครับ เขามีชื่อว่าโอมา โอมาเป็นผู้ดูแลสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้า และเขามีภรรยาที่ชื่อว่าเบกกี้ ในตอนกลางคืนได้มีเด็กคนหนึ่งหนีออกจากหอไปทำให้โอมาต้องรีบออกไปตามหาโดยเร็ว เพราะว่าเมืองเมืองนี้เนี่ย เวลาอยู่ในเมืองชอบมีเหตุจลาจลทำให้ก่อเหตุกันเป็นประจำ เมืองนี้เป็นเมืองหนึ่งที่อยู่ในเม็กซิโก และสถานรับเลี้ยงเด็กของโอมา มีชื่อว่าคาซาโฮกา โดยสถานที่รับเลี้ยงเด็กที่นี่จะรับเด็กที่ข้างถนนเป็นเด็กกำพร้าไร้พ่อไร้แม่เอามาเลี้ยงไว้ โอมาและแฟนของเขาเนี่ยเป็นคนดูแลทุกอย่างเกี่ยวกับที่นี่ แม้กระทั่งค่าใช้จ่ายเขาก็ต้องออกกันเอง แต่ว่าตอนนี้ติดปัญหาเรื่องการเงิน เพราะว่าเงินที่ได้รับบริจาคมามันก็หมดลงแล้ว ไม่พอที่จะจ่ายหนี้ธนาคารด้วยซ้ำ มันก็เลยทำให้โอมาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเรื่องคิด เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาจะเอาเงินมาจากไหน และในตอนกลางคืน โอมาก็ได้คุยกับทวิตตี้ ทวิตตี้เนี่ยคือเด็กที่หนีออกจากบ้านไป โอมาก็เลยปลอบใจทวิตตี้ เพราะทวิตตี้ที่หนีออกไปเพราะเขาคิดถึงพ่อกับแม่ของเขา โอมาก็เลยบอกทวิตตี้อีกว่าให้ลืมเรื่องแย่ๆไปก่อน และให้เขียนคำอธิษฐานเนี่ยใส่กระดาษและไปตอกไว้ที่หน้าประตู พระเจ้าจะตอบรับคำอธิษฐานของเรา แต่ทวิตตี้ก็มีความไม่เชื่อ แต่ว่าโอมาเนี่ยก็ได้ให้ตะปูกับทวิตตี้เอาไว้ และในเช้าวันต่อมา ตำรวจก็พาเด็กคนหนึ่งมาหาโอมา เด็กคนนี้มีชื่อว่าโบโก้ โบโก้เนี่ยได้ไปขโมยนาฬิกาของชาวประมง แล้วโบโก้ก็ไม่ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนขโมยมา ตำรวจก็เลยพามาหาโอมา เพราะตำรวจคิดว่าโอมาน่าจะคุยกับเด็กๆได้ แต่โอมาเขาก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ เพราะว่าตามตัวของเด็กเนี่ยมีรอยถูกซ้อมมาด้วย และโอมาก็หันไปคุยกับโบโก้ แล้วก็บอกโบโก้เนี่ยให้เอานาฬิกาที่อยู่ในปากคืนมา ไม่งั้นโบโก้ต้องไปอยู่กับตำรวจ แต่ถ้าอยากให้เขาช่วยก็ต้องคายออกมา แล้วโอมาก็พาโบโก้เนี่ยเอานาฬิกาไปคืนเจ้าของ แต่ในระหว่างทางโอมาก็ได้สั่งสอนโบโก้ไปด้วย ว่าการขโมยมันไม่ดี และโอมาก็ยังชวนโบโก้มาอยู่ที่บ้านเด็กกำพร้าด้วย และพอมาถึงท่าเรือ คนที่โบโก้ขโมยนาฬิกาไปก็คือกัปตันเวส กัปตันเวสคือชาวประมงนักตกปลา มีดีกรีเป็นแชมป์ถึงสองสมัยเลย และงานที่แกเป็นแชมป์เนี่ยเป็นงานใหญ่ซะด้วย ตอนนี้กัปตันเวสกำลังตกลงราคากับลูกค้าอยู่ แต่ลูกค้าก็ได้พูดขึ้นมาว่าช่วย confirm ได้ไหมว่าจะได้ปลาแน่ๆ ต่อให้ไม่ได้ยังไงเขาก็ต้องเอาปลากลับบ้านให้ได้ มันก็เหมือนเป็นการดูถูกเขา เขาเลยรู้สึกไม่พอใจและก็ไล่ลูกค้ากลับไป จากนั้นโอมาก็เดินมากับโบโก้และก็เด็กอีกคนหนึ่ง โอมาก็เอานาฬิกาคืนกัปตันเวส แล้วก็บอกว่าขอโทษ และขอให้ยกโทษให้กับโบโก้ด้วย แต่กัปตันเวสก็ดูจะหัวร้อนมากกว่าเดิม และก็ไม่ยอมรับความขอโทษใดๆ เพราะว่านอกจากขโมยนาฬิกาแล้ว โบโก้ยังฉี่ใส่ถ้วยกาแฟที่เมียเขาซื้อให้ด้วย แถมเขายังกินฉี่ของโบโก้ลงไปอีก โอมาก็เลยไม่รู้จะพูดอะไรต่อเลย แต่พอหันมามองโบโก้ โบโก้มันก็หายไปแล้ว และพอในตอนเย็น ตอนนี้มีข่าวว่าพายุลูกใหญ่กำลังจะมา ทำให้โอมากับเด็กๆเนี่ยต้องช่วยกันขนกระสอบมากันบ้านเอาไว้ แล้วพอตกกลางคืน มันก็มีพายุลูกใหญ่เข้ามาจริงๆ ทำให้บ้านเนี่ยไฟดับหมดเลย และเด็กทุกคนก็ต้องมานอนรวมกัน จนถึงเช้าเพราะฝนมันตกทั้งคืน และพอตื่นมาก็ต้องเจอกับปัญหาน้ำท่วมบ้านอีก เพราะหลังคามันมีรอยรั่ว ฝนมันตกทั้งคืนทำให้ข้าวของส่วนใหญ่เนี่ยเสียหายเลย และพอเดินมาที่รถ เจ้าตัวเล็กทวิตตี้เนี่ยมันดันไปรับสายของธนาคารที่โทรมาทวงหนี้อีก พอโอมาคุย เขาก็รู้ถึงข่าวร้ายว่าธนาคารแจ้งว่าโอมาเนี่ยต้องหาเงิน หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์ภายใน สามสิบ วัน ไม่อย่างนั้นเนี่ยสถานรับเลี้ยงเด็กอย่างเงี้ยจะถูกยึดไป และในวันนี้โอมาได้พาพวกเด็กๆไปที่ท่าเรือ ที่ท่าเรือในวันนี้เนี่ยมีพวกนักตกปลามากันเต็มไปหมดเลย และที่เขามากันเนี่ยก็เพื่อมาลงแข่งขัน มันเป็นงานตกปลาที่ใหญ่มากๆ และเงินรางวัลเนี่ยสูงเลย และที่โอมามาที่นี่ก็เพื่อมาพบประธานเวผู้จัดงาน โดยที่เขามาเขาต้องการจะขอยืมเครื่องสูบน้ำเอาไปใช้ที่บ้านเด็กกำพร้า และขอให้เวเนี่ยช่วยคุยกับธนาคารให้หน่อย เวเขาก็ตกลงที่จะช่วย และในระหว่างนั้นอยู่ๆกัปตันเวสก็มาลงชื่อผู้สมัครด้วย เวเขาก็สงสัยว่าทำไมลงชื่อ กัปตันเวสก็บอกว่าในปีนี้เนี่ยคนที่เป็นคนท้องถิ่นเนี่ยไม่จำเป็นต้องเสียค่าสมัครด้วยซ้ำ แต่เวเขาก็บอกกัปตันเวสว่าคุณไม่ใช่คนท้องถิ่นไง แต่กัปตันเวสเขาก็โต้ด้วยว่าเขาเนี่ยเหมาะที่สุดแล้ว เขาเป็นแชมป์ถึงสองสมัยเลยนะ เวก็เลยเรียกกัปตันเวสเนี่ยมาคุยส่วนตัว กัปตันเวสเขาก็มีไอเดียและเขาก็ขอเสนอว่างั้นให้คนท้องถิ่นเนี่ยมาเป็นลูกเรือของผมสิ จะได้ลงสมัครได้ พอเวเขาคิดแบบนั้นเขาก็โอเค มันน่าจะได้ แล้วชื่อที่เขาใส่เข้าไปก็คือบ้านเด็กกำพร้าคาซาโฮกา โดยที่จะให้บ้านเด็กกำพร้าเนี่ยเป็นลูกเรือของกัปตันเวส จากนั้นกัปตันเวสก็รีบขับรถมาเพื่อคุยกับโอมา กัปตันเวสก็เปิดหัวโจทย์เลยว่าข้อตกลงของเราคือโอมาและเด็กสามคนต้องขึ้นเรือไปกับเขา และต้องเชื่อฟังคำสั่งเขาทุกอย่าง โดยที่ถ้าเกิดชนะเนี่ยเงินรางวัลแบ่งกันแบบกัปตันเวสแปดสิบ ส่วนบ้านเด็กกำพร้าแค่ยี่สิบ ยังพูดไม่ทันจบยังคุยกันไม่รู้เรื่อง กัปตันเวสก็รีบขับรถหนีไปเลย โอมาที่เขายังยืนงงๆอยู่เขาก็ไม่เข้าใจว่ายังไง แต่เจ้าหนูทวิตตี้ที่ยืนดีใจอยู่ข้างๆเขาก็บอกกับโอมาว่าตอนนี้เขาดีใจสุดๆ พระเจ้าได้ตอบรับคำอธิษฐานของเขาแล้ว แล้วพอโอมากลับมาถึง เขาก็เปิดกระดาษที่ทวิตตี้ได้ตอกไว้ที่หน้าประตู มันเป็นรูปวาดของปลาและก็ชื่องานแข่งขันนี้ โอมาก็ไปคุยกับเบกกี้ เขากลัวว่าเขาจะทำไม่ได้ แต่เมื่อเขาเห็นเด็กๆกำลังเล่นตกปลากันอยู่ เขาก็เลยตัดสินใจที่จะลงแข่งการแข่งขันครั้งนี้ด้วย และพอในการแข่งขันวันแรก โอมากำลังลงชื่อสมัครอยู่ ก็เหลือบไปเห็นโบโก้ โอมาก็เลยเดินไปชวนโบโก้มาลงแข่งขันด้วย แต่โบโก้ก็ปฏิเสธ แต่ในตอนที่กำลังเดินขึ้นเรือ อยู่ๆโบโก้ก็เปลี่ยนใจ และก็ขอขึ้นเรือไปด้วย แต่กัปตันเวสเขาก็คัดค้านเต็มที่ บอกว่ายังไงก็ไม่ขอเอาเด็กคนนี้ไปด้วย แต่โอมาเขาก็ขอร้องกัปตันเวส จนสุดท้ายกัปตันเวสก็ต้องยอมให้ขึ้นเรือ จากนั้นการแข่งขันก็เริ่มต้น เรือทุกลำออกจากอ่าวและมุ่งหน้าตรงสู่ทะเล เรือคนอื่นๆเนี่ยสวยไปหมดเลย มีแค่เรือของกัปตันเวส สภาพคือเก่ามาก สนิมมีรอย มีอะไรเต็มไปหมดเลย และพอออกจากฝั่งไปได้ไม่นาน อยู่ๆเครื่องก็ดับอีก แต่พวกเขาก็สามารถซ่อมจนไปต่อกันได้ กติกาการแข่งขันก็คือ การแข่งขันจะมีระยะเวลาทั้งหมด สาม วัน ภายใน สาม วันนี้ใครสามารถตกปลาได้ตัวใหญ่ที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะไป แต่ปลาที่ตกได้จะต้องเป็นปลากระทงเท่านั้น แล้วภาพก็ตัดมาที่บนเรือ กัปตันเวสเนี่ยได้บอกกับทุกๆคนว่าห้ามแตะต้องอะไรบนเรือเด็ดขาด และเมื่อปลากินคนที่บ้านเด็กกำพร้าจะต้องเป็นคนเย่อ แล้วเวสก็เลือกโอมาให้เป็นคนเย่อปลา โอมาก็เลยไปคุยส่วนตัวกับเวส โอมาก็บอกว่าเขาเนี่ยอยากให้เด็กๆเป็นคนเย่อมากกว่า อยากให้เด็กๆมีส่วนร่วมด้วย และเขาก็ไม่อยากให้เด็กๆเนี่ยคาดหวังมากเกินไป เวสก็ทำเหมือนจะเข้าใจครับ เขาก็เลยเดินไปบอกหลังเรือว่า เขาจะให้โบโก้เป็นคนเย่อปลา แล้วก็ในตลอดชีวิตของเขาเนี่ยไม่เคยตกปลาไม่ได้เลยติดต่อกันสามวัน และในครั้งนี้เขาต้องตกตัวที่ใหญ่มากๆให้ได้ เพื่อที่จะคว้ารางวัล มันก็ทำให้พวกเด็กๆฮึกเหิมกันมากกว่าเดิมอีก แต่มันก็ไม่ค่อยถูกใจโอมาเท่าไหร่ เพราะโอมาเขาไม่อยากให้เด็กๆคาดหวังมากเกินไป ผิดกับเวส เวสบอกว่าเขาไม่อยากให้เด็กๆเนี่ยเกิดมาเป็นคนขี้แพ้ แล้วหนังก็ตัดมาที่จีโก้ จีโก้เนี่ยเขาไม่ค่อยชอบใจโบโก้ เพราะรู้ว่าโบโก้เนี่ยมาจากเมืองที่พี่ชายเขาเสียชีวิต โอมาก็เลยไปนั่งคุยกับโบโก้ โดยโบโก้เล่าว่าเขาเนี่ยมีแม่อยู่ แต่แม่เขาอยู่ที่เมืองอื่น แต่พ่อเขาเนี่ยเขาไม่รู้ว่าพ่อเขาอยู่ไหน และเขาไม่อยากจะเจอพ่อเขาด้วย โอมาก็เลยเล่าเรื่องพ่อของเขาให้ฟังว่าเขาเนี่ยมีพ่อ และพ่อเขาเนี่ยออกไปตกปลากับเขาบ่อยๆ แต่มีวันหนึ่งพ่อเขาเนี่ยต้องเสียชีวิตลง โอมาก็เลยบอกโบโก้ต่อว่า ยังโชคดีที่มีพ่อ เด็กบางคนไม่มีพ่อแม่ให้เห็นซะด้วยซ้ำ แล้วพวกเขาก็ไปนั่งคุยเล่นกันอยู่ข้างหลังเรือ เด็กๆก็บอกให้กัปตันเวสเนี่ยช่วยเล่าเรื่องของเขาให้ฟังหน่อย มันก็ได้ทีของกัปตันเวสเลย เขาก็โม้ไปใหญ่เลยพูดเรื่องของตัวเอง แถมยังโชว์รอยแผลที่เกิดจากปลาให้ดูด้วย จากนั้นอยู่ๆปลาก็ติดเบ็ด กัปตันเวสก็เลยรีบให้โบโก้เนี่ยมาเย่อปลา และยัง confirm ด้วยว่าเป็นปลากระทงตัวใหญ่แน่ๆ แต่พอเย่อขึ้นมาแล้วอ่ะ มันไม่ใช่ปลากระทง มันคือปลาการัง ทำให้ในวันนั้นเนี่ยพวกเขาตกปลาไม่ได้เลยสักตัว และก่อนที่จะแยกย้ายกัน โอมาก็ได้ชวนโมโก้ไปพักด้วยกัน แต่โมโก้ก็ปฏิเสธ และยังบอกอีกด้วยว่าเขาไม่ใช่เด็กกำพร้า ในระหว่างที่กำลังขับรถกลับบ้าน โอมาก็พูดกับเด็กๆว่าวันนี้พวกเราทำกันได้ดีมากๆแล้ว แต่เด็กที่นั่งข้างๆก็บอกกับโอมาเหมือนกันว่า ตอนนี้เด็กหลายๆคนเนี่ยรู้เรื่องหนี้ธนาคารแล้ว และรู้ด้วยว่าถ้าไม่ชนะในการแข่งขันครั้งนี้ก็ต้องเสียบ้านไป และพวกเราจะไปนอนที่ไหนกัน แต่โอมาเขาก็บอกไม่ต้องไปคิดเรื่องนี้หรอกไม่ต้องกังวล และในตอนค่ำนั้น เพื่อนเก่าของโอมาเนี่ยได้มาหาเขาที่บ้าน แล้วก็บอกว่าได้รู้เรื่องของโอมากับเด็กๆผ่านทีวี เขาก็เลยทำเสื้อทีมมาให้แล้วก็ซื้อของขวัญมาให้ด้วย จากนั้นทั้งสองคนก็ไปดื่มกันต่อที่บาร์ เพื่อนของเขาก็เริ่มพูดขึ้นมาว่าที่เขามาหาโอมาในวันนี้เนี่ย เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าโอมาเนี่ยติดหนี้ธนาคารอยู่ ก็เลยจะมาชวนโอมาให้ไปทำเรื่องไม่ดีเหมือนกับเมื่อก่อน เพราะถ้าไปทำเรื่องไม่ดีเหมือนกับเมื่อก่อนเนี่ยก็จะมีเงินมาใช้หนี้ แต่โอมาเขาก็ปฏิเสธไป และพอในเช้าวันต่อมา โอมากับพวกเด็กๆเขาก็มาพร้อมกับเสื้อทีม และเขาคิดว่าโมโก้เนี่ยอาจจะไม่มาแล้วก็ได้ แต่ที่ไหนได้โมโก้มันมาถึงคนแรกเลย แล้วพอออกเรือไปได้สักพัก กัปตันเวฟมันก็พูดขึ้นมาว่า ในวันนี้เขาจะให้เด็กอีกคนหนึ่งเป็นคนสาวเบ็ด แต่เด็กคนนี้ดูตัวเล็กและก็แรงน้อยกว่าทุกคน แต่กัปตันเวสเขาก็บอกว่าไม่ต้องไปกลัว เขาเคยสอนเด็กอายุประมาณเท่านี้มาแล้ว เขาเคยสอนลูกชายของเขาเนี่ยตกปลามาแล้ว พวกเด็กๆก็เลยบอกว่าให้เวสเนี่ยช่วยเล่าเรื่องของลูกเขาให้ฟังได้ไหม เวสเขาก็เล่าว่าตอนนี้ภรรยากับลูกของเขาเนี่ยอยู่ที่เมืองอื่น และเขาหวังว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเขาจะเอาถ้วยแชมป์และกลับไปหาภรรยาและลูก แต่ไม่นานอยู่ๆปลาก็ติดเบ็ด แต่กัปตันเวสเขาก็ไม่กล้า confirm ว่ามันเป็นปลากลัวว่ามันจะไม่ใช่อีก แต่พอเย่อไปได้สักพักอยู่ๆปลากระทงมันก็กระโดดเหนือน้ำนั่นไงชัดแล้วว่าใช่แน่ๆ ระหว่างที่กำลังเย่อปลาอยู่ จีโก้กับโมโก้ที่ไม่ชอบหน้ากันอยู่หน้าเรือเนี่ยเขาก็ทะเลาะกันจนทำให้ทั้งคู่เนี่ยตกลงไปในน้ำปัญหาก็คือไม่มีใครว่ายน้ำเป็นเลยนอกจากกัปตันเวสทำให้เขาต้องเลือกระหว่างปลากับเด็ก มันก็แน่นอนครับ เขาก็ต้องเลือกเด็กก่อนอยู่แล้ว แต่มันก็มีข้อเสียคือปลามันก็หลุดออกจากเบ็ดไป มันทำให้กัปตันเวสรู้สึกไม่พอใจอย่างมาก เพราะนอกจากจะไม่ได้ปลาแล้ว เหยื่อที่เขารักมากๆเนี่ยก็หลุดไปด้วย และพอในตอนที่กำลังจะกลับ โอมาก็ได้ชวนโมโก้ไปพักด้วยกันอีกครั้ง แต่ในครั้งนี้โมโก้ยอมไปด้วย เพราะว่าตอนที่เขาตกเรือเนี่ยรองเท้าเขาได้หายไปข้างหนึ่ง จีโก้ที่มีปัญหากับโมโก้เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาจะให้โมโก้ยืมรองเท้า แล้วทั้งคู่ก็คุยดีต่อกัน และในคืนนั้นเจ้าหนูน้อยทวิตตี้เนี่ยได้วาดรูปมาให้โอมาอีกรูปหนึ่ง เป็นรูปของกัปตันเวสและทุกคนที่ตกปลาได้ตัวใหญ่มากๆ และในคืนเดียวกัน โอมาก็ได้มาหากัปตันเวสที่ท่าเรือ กัปตันเวสเนี่ยกำลังย้อมใจด้วยการดื่มอยู่เลย โอมาเขาก็ทำอาหารมาให้ และก็ขอโทษเกี่ยวกับเหยื่อของเขา กัปตันเวสเขาก็เลยเล่าอดีตให้ฟังว่า ตอนที่เขาได้แชมป์เนี่ยเมียกับลูกอ่ะชอบเขามากรักเขามากและเทิดทูนเขามาก แต่เมื่อชีวิตเขาตกต่ำลง เมียก็หอบลูกหนี เขาก็เลยมีเป้าหมายว่า เขาจะทำให้ลูกกับเมียเนี่ยภูมิใจเขาให้ได้อีกครั้งหนึ่ง โอมาก็เลยปลอบใจไปว่า ยังไงเราก็มีเวลาเหลืออีกตั้งหนึ่งวัน แถมโอมายังเผลอพูดเรื่องหนี้ธนาคารไปด้วย แต่กัปตันเวสเขาก็บอกว่ามันจบแล้วยังไงมันก็เป็นไปไม่ได้ โอมาเขาก็เลยให้รูปที่ทวิตตี้วาด แล้วพอในช่วงดึก กัปตันเวสก็โผล่มาที่บ้านเด็กกำพร้า แล้วก็เปิดปลากระทงตัวใหญ่ให้ดู ตัวเนี้ยเขาซื้อมากับชาวประมง และเขาก็บอกอีกว่าปลาตัวเนี้ยจะทำให้เราได้ที่สองหรือไม่ก็ที่สามอย่างน้อยก็มีเงินมาจ่ายค่าบ้าน นั่นก็คือเขาจะโกงแหละครับ แต่โอมาเขาก็รู้สึกไม่เห็นด้วย เวสก็ยังบอกอีกว่าที่เขาได้แชมป์สมัยที่สองเนี่ยเขาก็ทำแบบนี้แหละ และมันก็ยังเป็นวิธีเดียวด้วยที่จะช่วยพวกเด็กๆได้ และเมื่อพูดถึงพวกเด็กๆ โอมาก็เลยพูดอะไรไม่ออกเลย แต่โมโก้ก็ได้ยินเรื่องของทั้งสองคนคุยกัน และในเช้าวันต่อมา เจ้าหนูน้อยทวิตตี้เนี่ยได้ขึ้นไปนั่งรอบนหลังกระบะ แล้วก็บอกกับโอมาว่า วันเนี้ยพระเจ้าบอกให้เขาไปด้วย โอมาก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรและก็ยอมให้ไปด้วย และพอในตอนที่ออกเรือมาได้สักพัก อยู่ๆเรือก็มีปัญหาอีกแล้ว เจ้าหน้าที่เขาสังเกตเห็นเขาก็เลยจะขับมาดู แต่สิ่งที่น่ากังวลนั้นก็คือสิ่งที่อยู่ท้ายเรือ นั่นก็คือปลาที่กัปตันเวสซื้อเอาไว้ ถ้าเจ้าหน้าที่มาเห็นเนี่ยมีปัญหาแน่ๆ แต่สุดท้ายเรือก็ซ่อมติดทำให้ไม่เกิดปัญหาอะไร และพอออกเรือไปได้สักพักระยะใหญ่ๆ กัปตันเวสก็บอกให้พวกเด็กๆไปกินข้าวที่หน้าเรือ เพื่อที่เขาเนี่ยจะได้เอาปลามาทำท่าทีเหมือนกับว่าตกมาได้ แต่โอมาเขาก็ใจไม่ถึงพอ เพราะเขารู้สึกว่ามันผิด เขาก็เลยเอาปลาที่ซื้อมาเนี่ยโยนทิ้งทะเลไป แน่นอนครับ กัปตันเวสก็หัวเสียเลยไม่พอใจโอมามากๆ และในระหว่างที่นั่งรอปลากินเบ็ดอยู่เนี่ย โอมาก็รู้สึกว่ามันนานเกินไป เขาก็เลยลุกขึ้น แล้วก็บอกว่าขอบคุณกัปตันเวสและลูกเรือ ที่ทำให้เขาและเด็กๆเนี่ยมีประสบการณ์ใหม่ๆ แต่เด็กๆเขาก็ไม่ได้รู้สึกดีใจอะไร เพราะเขารู้สึกว่าถ้าเขาแพ้การแข่งครั้งเนี้ยเขาก็จะไม่มีบ้านอยู่ ทำให้เด็กๆหลายๆคนเนี่ยรู้สึกซึมไปเลย แต่อยู่ๆปลามันก็กินเบ็ด แล้วคนที่จับคันเบ็ดคนแรกก็คือโอมา ทำให้โอมาเนี่ยต้องเป็นคนเย่อปลาตัวนี้ และปลาที่ติดเบ็ดเนี่ยก็ได้กระโดดขึ้นมาเหนือน้ำ เป็นปลาที่ตัวใหญ่ซะด้วย และด้วยความที่มันเป็นปลาตัวใหญ่ โอมาเขาต้องใช้แรงอย่างมาก จนตอนนี้แรงเขาเกือบจะหมดอยู่แล้ว แต่ด้วยความที่เขาต้องสู้เพื่อเด็กๆ เขาก็เลยใช้แรงเฮือกสุดท้ายเนี่ยเย่อปลากระทงสีน้ำเงินขึ้นมาจนได้ มันเป็นปลากระทงที่ตัวใหญ่มากๆ ทำให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกดีใจกันไปหมด กระโดดโลดเต้นไปหมด แม้กระทั่งคนที่อยู่บ้านก็ยังรู้สึกดีใจไปด้วย และพอกลับไปที่ท่าเรือเพื่อเอาปลาไปชั่ง ปลาตัวนี้มีน้ำหนักถึง สามร้อยแปดสิบสี่ ปอนด์ ทำให้ปลาตัวนี้เนี่ยชนะรางวัลไปเลย สรุปแล้วทีมที่ชนะก็คือทีมของบ้านเด็กกำพร้าที่ชื่อว่าคาซาโฮกาและกัปตันเวส กัปตันเวสเขาก็รู้สึกดีใจที่เขาจะได้ไปเจอลูกเมียแล้ว เรื่องนี้ทำมาจากเรื่องจริง ในเรื่องจริงเนี่ยทีมคาซาโฮกาเนี่ยเป็นทีมแรกที่ชนะในการแข่งขันรายการนี้ และในการแข่งขันครั้งนี้ไม่มีเด็กคนไหนที่บนเรือเนี่ยจะสามารถตกปลาได้หรือตกปลาเป็นเลย และหลังจากการแข่งขันครั้งนี้โอมาเขาก็ไม่เคยตกปลาอีกเลย เงินที่เขาได้มาเขาเอาไปปรับปรุงคาซาโฮกาใหม่ และหนังก็จบลง เป็นยังไงบ้างครับกับหนังเรื่องนี้ ได้แรงบันดาลใจมากๆเลย ใครมีความคิดเห็นยังไงฝากคอมเมนต์มาด้วยครับ หากใครยังไม่ได้ติดตามก็ฝากกดติดตามด้วย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ